สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY นะคะ เรามาพบกันรายการสดแบบนี้นะคะ ประมาณบ่าย 2 โมงนิดๆค่ะ อยู่กับพี่กอฟเบญจพลและมิ้วเขมสอนค่ะ
ครับเราก็จะขยี้เขย่าเกาทุกกระแส อะไรต่อนะ
แชร์ได้ทุกที่ไม่มีมั่ว
<laughs>
ข่าวในโลกโซเชียลเราก็จะแบบโอ้โห เอามาพิสูจน์ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม fake news มันเยอะใช่ไหมล่ะในโลกออนไลน์อ่ะ
เออ ใช่ไหม ล่ะ ใช่ ปัจจุบันนี้ไม่ได้นะ พอเห็นข่าวปุ๊บต้องแบบพิจารณาก่อน
อย่าเพิ่ง
หาข้อมูลก่อน
รีบเชื่อ
เออ
อย่าเพิ่งรีบไปต่อว่าใคร
ใช่
ดูข่าวให้รอบด้านก่อน
จริงจริง นี่แต่ข่าวแรกวันนี้แบบโอ้โห
ใช่
สลดใจจังเลยอ่ะ ก่อนที่น้องมิ้วจะเล่าอ่ะ ผมบอกเลยว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ไปเดินสถานที่นี้บ่อยมาก
เพราะเรารักสัตว์ใช่ไหมเราชอบเราก็ไปดูไปอะไร
ใช่ ผมก็จะไปดูน้องหมา น้องแมว น้องนก บางทีก็โอเคโซนที่จตุจักรที่เรากำลังจะเล่าเนี่ยมันก็มีพวกสัตว์แปลกๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ดูซะหน่อยอ่ะเป็นการเปิดโลกเราอ่ะ
ใช่พี่ก๊อฟ
โอ้
แล้วยิ่งตอนนี้คือตอนเช้ามืดเนี่ยเราก็เห็นข่าวขณะที่เกิดเหตุไฟไหม้นะคะ
ครับ
ที่จตุจักรนะคะก็จะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงและปลาสวยงามเราก็จะเห็นภาพช่วงเกิดเหตุช่วงไฟไหม้
อืม
ช่วงที่เรากำลังเล่าข่าวอยู่ตอนนี้คนเริ่มแชร์ภาพ ซากสัตว์
เออ ใช่
ที่ถูกไฟไหม้แล้วตายกันไปเป็นพันชีวิตนะคะ
เห็นแล้วหดหู่เลยอ่ะ
น่าสงสารมากคือแม้กระทั่งสัตว์ที่ เป็นงูอย่างเงี้ยที่เราอาจจะมองว่าน่ากืลัวหรือเปล่าแต่พอเห็นเป็นซากเขาเยอะๆๆๆน่าสงสารมากหลายคนโพสต์ในโลกออนไลน์ว่าวันนี้กินข้าวกลางวันแทบไม่ได้เลยอะสงสารจริงๆ
อ มอืม จริง ผมจะบอกว่า ภาพส่วนหนึ่งที่มันออกมาเนี่ยนะ คือมันน่าสลดยิ่งกว่าภาพที่น้องโดนเผาแล้วไหม้อีก นั่นคือการที่น้องน่ะโดนลมควันน่ะ
ใช่
แล้วก็คอตกอะไรกันอย่างเงี้ยแบบ
แล้วคือหนีไปไหนไม่ได้
อืม อืม
อยู่ในกรง
ใช่
ขณะไฟไหม้ไหนจะควันไหนจะไฟไม่รู้จะหนีไปไหน
อืม
บางตัวคือตายบางตัวคือรอดแบบมีบาดแผล
ครับ อืมๆๆ
รอดแบบมีไฟไหม้อย่างเงี้ยค่ะบางโซนก็อาจจะมีรอดบ้างแต่ก็สำลักควันคืองูเนี่ย่ซากงูเนี่ยนะที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์อ่ะเป็นแบบรมควันค่ะไม่ได้ไหม้เกรียมนะเป็นรมควันแล้วตายอยู่ในกรงเยอะมากคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดนะคะประมาณตี
ใช ครับ อืม
4ค่ะคือในโซนที่เป็นโซนสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะเขาจะเป็นล็อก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 ใช่ไหมคะ
ครับใช่ๆ
118ล็อก118ร้านนะคะ
อืม
ที่เป็นโซนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดบางร้านเนี่ยมีคนงานนอนเฝ้า
ครับ
คนงานต้องหนีตายออกมาเพราะได้ยินเสียงสัตว์ร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือ
อืม
ได้กลิ่นควันและความร้อนจากไฟ คนงานก็ต้องเอาชีวิตรอดนะคะพี่ก๊อฟคุณผู้ชมคะ
อะฮะ ธรรมชาตินะอืมๆๆครับ
ธรรมชาติใช่ก็ต้องเอาชีวิตรอดไม่สามารถจะไปช่วยสัตว์ที่อยู่ในโซนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดออกมาได้
อืม
ต้องเอาชีวิตรอดเอาไว้ก่อนแล้วคุณผู้ชมดูภาพเนี่ยนะคะไฟไหม้แบบนี้เนี่ยเป็นหลังเจเจมอนะตลาดนัดจตุจักรเป็นโซนขายสัตว์เลี้ยงและปลาสวยงามนะคะแล้วมันไหม้เร็วมากอะค่ะใช้รถดับเพลิงเป็น10คันกว่าจะดับไฟได้เป็นชั่วโมง
ครับ
ทีนี้พนักงานขายเขามาเล่าให้ฟัง ว่าเขานอนเฝ้าสัตว์แปลกเป็นนกแปลกนกหายากชั้นลอยของร้านแล้วอย่างที่มิ้วบอกได้ยินเสียงก่อน
ครับ
เสียงสัตว์โอ้โหหลายชนิดมากส่งเสียงร้องกันแบบระงมเลยอะแล้วควันเริ่มมาเริ่มจากหายใจไม่ออกก่อนนะคะ ปีนหน้าต่าง
อืม
กระโดดหนีตายเอาชีวิตรอดค่ะ
ครับ
แล้วนกหายากราคาแพงนกกระตั้ว
เออ
ตัวละ 30,000 นะคะ
บางตัว6-7หมื่นเลยนะเคยไปถามราคาอยู่
เจ้าของร้าน
ครับ
รู้ข่าวก็ต้องรีบเดินทางมานะคะที่จุดเกิดเหตุถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไร คาดว่าสาเหตุเกิดจากร้านที่อยู่หัวมุมถนนนะคะ ก่อนหน้านี้เขาขายนก
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นขายสุนัขพันธุ์เล็ก พุดเดิ้ลชิสุปอมพันธุ์น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
อื มครับ
แล้วเจ้าของร้านเขาเลี้ยงและขายเองไม่มีลูกจ้าง
ครับ
หมายความว่าตอนกลางคืนไม่มีลูกจ้างนอนเฝ้า
เออ
ก็เลยต้องเปิดพัดลมเอาไว้ให้สุนัขทั้งคืน
อ๋อ
คาดว่าไฟฟ้าลัดวงจร
อันนี้เป็นการคาดเดานะเออๆๆครับ
ก็เลยเป็นต้นเพลิง
อืม
แล้วนึกดูสิคะต้นเพลิงที่เลี้ยงน้องหมาพันธุ์เล็กพุดเดิ้ลชิสุปอม น้องหมาจะเป็นยังไงอะ
อืม
เนี่ยน้องหมาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะเป็นพันๆนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นปลาสวยงามแมวสุนัขนกงูสัตว์หายาก
ครับ
ไปหมดแล้วสัตว์หายากบางชนิดบางตัวเนี่ยค่ะเป็นแสนเป็นล้านนะคะ
อืม
มิ้วเคยไปเดินดูแล้วก็เราชอบแมวใช่ไหม
เออ
ไปดูแมวพันธุ์ใหญ่อะคาราแคลอะค่ะ
อาๆๆๆที่มันคล้ายๆเสือหน่อยนะ
ตัวนึง 3-4 แสนนะพี่ก๊อฟ
เออใช่
คือแมวพันธุ์นี้สามารถเลี้ยงได้นะไม่ได้เป็นแมวที่แบบเป็นสัตว์ป่าอะไรนะเขามีใบอนุญาตเลี้ยงได้ตัวละ
ครับ ครับ
3-4 แสน แล้วเนี่ยที่มิวบอกอะน้องงูอะ
โอ้เนี่ย
ลมควันขดงอกันแบบ เห็นภาพแล้วน่าสงสารจริงๆน่าสงสารมากเบื้องต้นนะคะมูลค่าความเสียหายโดยรวมน่าจะหลายล้านบาท
อืม
เจ้าของร้านเขาทราบเรื่องกันหมดแล้วนะคะเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ทีนี้สำนักงานเขตจตุจักรก็เลยบอกแบบนี้ค่ะว่าแต่ละร้านน่ะให้ประเมินมูลค่าความเสียหายของร้านตัวเองว่าความเสียหายเท่าไหร่
ครับ ครับ
แล้วก็ไปลงทะเบียนเอาไว้จะมีเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาให้นะคะ แต่สิ่งที่มันสลดใจก็คือภาพสัตว์ต่างๆเหล่านี้แหละ
อืมใช่
ที่หลังจากเกิดเหตุแล้วเขาก็แชร์ภาพกันเยอะเลยอะค่ะ
เขาหนีไม่ได้อะเขาอยู่ในกรงอะ
อยู่ในกรงหนีไม่ได้จริงๆแต่ทีเนี้ยเบื้องต้นเรื่องของสาเหตุที่มิ้วบอกว่าเป็นร้านขายน้องหมาพันธุ์เล็กเนี่ยนะคะที่เปิดพัดลมไว้แล้วไฟฟ้าลัดวงจรอันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะแต่เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ทางพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบก่อน
อืม ครับ อืมๆ ครับ
ว่าตกลงแล้วสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ ก็ ต้องยังไงดีล่ะแสดงความเสียใจกับเจ้าของร้านนะเพราะว่ามูลค่าความเสียหายมันเยอะมากจริงๆ
อาใช่ๆ คือผมเชื่อว่าสัตว์บางตัวที่เขาเลี้ยงไว้ที่ร้านเนี่ยบางตัวน่ะเขาน่าจะเลี้ยงไว้เหมือนเลี้ยงไว้เป็นของตัวเองด้วยนะเหมือนเป็นลูกเป็นอะไรเขาอะเออ
ใช่ค่ะ
ความเสียหายมันมากกว่าการค้าขายอีก
โอ้ คนรักสัตว์เนี่ยช้ำใจกับข่าวเนี้ยแล้วเขาก็แชร์ภาพกันแบบมันหดหู่แต่เช้าไงพี่ก๊อฟ
อื ม จริง เอออะผมว่าขออนุญาตคุณผู้ชมดีกว่าเนื่องจากว่ามันเป็นการสูญเสียหลายชีวิตนะ
ค่ะ
มันเป็นแบบนับร้อยนับพันชีวิตเรา ลองตั้งจิตสัก10วินาทีไหม เนาะแผ่เมตตา
ใชๆ
ให้กับ่น้องๆที่เสียชีวิตในครั้งนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราส่งบุญกันน่ะน้องๆน่าจะได้รับเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะช่วยได้อ้าวลองดูครับขอเวลารายการสัก10วินาทีเชิญครับ
ค่ะ อืม ก็
อานะ
บ้างก็บอกว่าให้ไปช่วยเหลือค่ะ
อืม เนาะ
มีสัตว์บางตัวที่บาดเจ็บ
ครับ
คือไม่ได้ตายอ่ะ
อืม
ก็อาจจะไปช่วยเหลือเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
เออๆ
หรือไปรับเลี้ยงเลยเพราะสัตว์ที่ไม่ได้ตายจากเหตุการณ์นี้ไม่มีที่อยู่แล้วนะ
อ
เพราะว่าร้านที่เขาขายคือมันไหม้หมดแล้วไง
ืม อืม
บางทีเจ้าของก็ไม่รู้จะเอาสัตว์เหล่านี้ไปไว้ที่ไหนเขาก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ในลักษณะที่ว่า1ไปช่วยค่ารักษาพยาบาล
ใช่ ครับ เออ
2ไปช่วยรับมาเลี้ยงเพราะว่าเจ้าของบางทีไม่ขายแล้วแหละที่เหลือ
อืม
ใครที่อยากจะได้
เนาะ
ให้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออบางคนอาจจะไปบอกว่าอ้าวแต่ว่าเขาเนี่ยทำมาเพื่อการค้าขายคุณต้องมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าสัตว์ที่เขาเก็บไว้อะมันคือต้นทุนที่เขาจ่ายไปแล้ว ทีนี้พอมันมีการสูญเสียเงินของเขามันก็หมดไงคุณ
ใช่
เราก็ต้องช่วยเขาแหละเท่าที่ช่วยได้คิดเสียว่าช่วยน้องๆแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ อืมอ้าวไป เปลี่ยนข่าวกันนะฮะ
ค่ะ
ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่น่าตกใจมากๆนะฮะเป็นกรณีที่ตลิ่งริมน้ำอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฮะมันทรุดคุณผู้ชมฮะดินมันสไลด์จากเหตุการณ์นี้นะครับมันทำให้มีรถนะฮะทั้งหมด13คันเนี่ยฮะไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาลงไปเลยฮะลองชมภาพเหตุการณ์ครับ เอาผู้ชมดูภาพนะฮะที่มีกรอบสีแดงเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ไปหมดเลยครับ นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเวลาสัก 11 โมงนะฮะที่สภ.เมืองชัยนาทครับเขาได้รับแจ้งว่ามันมีดินสไลด์อาคารจอดรถครับของโรงเรียนวัดธรรมมูลที่ตำบลธรรมมูลอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะฮะที่เกิดเหตุฮะก็พบว่ามีแพริมน้ำครับของวัดเนี่ยลอยออกจากฝั่ง ความเสียหายก็อย่างที่บอกไปนะครับมีรถยนต์3คัน มีมอเตอร์ไซค์ฮะ5คัน มีจักรยาน5คันครับจมลงน้ำทั้งหมดเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีกุฏิของพระลูกวัดนะฮะซึ่งเป็นอาคารแบบเป็นไม้น็อกดาวน์ครับก็จมลงไปเช่นกันเจ้าหน้าที่นะฮะมีการเอาเชือกครับไปกั้นไว้ก่อนเพราะว่าต้องถือว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อันตรายต้องกันเอาไว้นะฮะเผื่อว่าจะมีดินสไลด์เกิดขึ้นอีกแล้วคนไปอยู่ใกล้แถวๆนั้น เบื้องต้นครับมีการคำนวณค่าเสียหายมาก็น่าจะประมาณ3ล้านบาท ทางหน่วยงานเร่งบูรณาการนะครับก็เข้าทำการช่วยเหลือฮะส่วนเรื่องของรถเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการตรวจว่ามีประกันไหมหรือว่ามีพรบส่วนไหนไหมที่จะมาช่วยเหลือเพราะอะไรคุณผู้ชมครับเพราะว่ารถเนี่ยฮะส่วนหนึ่งที่มันหล่นลงไปคุณผู้ชมครับเป็นของคุณครู
อื
คุณครูที่สอนอยู่ที่นั่น
ม ค่ะ
คุณครูบอกว่าบอกตรงๆเลยไม่ได้ทำประกันไว้
อื
มีแค่พรบอาชีพครูอ่ะคุณนึกออกไหมต่างจังหวัดนะฮะแต่ว่าแกก็มีความจำเป็นต้องมีรถไงเพราะว่าต้องขับรถมาสอนนักเรียนมันมีเรื่องของการเดินทางคุณครูบอกว่าฝากหน่อยเถอะหน่วยงานไหนที่พอจะช่วยเหลือได้ฮะลองมาดูตรงนี้ให้หน่อย
ม ค่ะ ค่ะ อืม เนี่ยภาพมุมเนี้ยยิ่งน่ากลัวพี่ก๊อฟเห็นไหม
เนี่ยฮะ นี่
อ๋อเนี่ย
เธอบอกว่าเดือดร้อนเลยฮะจากกรณีนี้นะครับส่วนสาเหตุละฮะเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดจากว่าบริเวณนี้มันมีการกัดเซาะของน้ำมานานแล้วก็ช่วงนี้ฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงครับของระดับน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่ามันมีการลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็มีฝนตกมากขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะสุดท้ายดินมันเลยสไลด์ลงมานะครับแต่ก็ยังดีว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
อืม ค่ะ
ผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮะ ไปดูแลหน่อย
ค่ะ
เผื่อว่าจะช่วยอะไรคุณครูเขาได้
ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องต่อเนื่องที่เมื่อวานมิ้วกับน้องชมพู่เล่าไปอะค่ะเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวๆวัดนะคะก็ถล่มทรุดลงไปเหมือนกัน
ครับ นี่แหละช่วงนี้แหละ
ช่วงเนี้ยแม่น้ำเจ้าพระยาใครที่อยู่ริมแม่น้ำอะอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงเพราะว่าระดับน้ำอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ฮะ จริง โอ้โหน่ากลัวมากนะดีไม่มีคนอยู่ตรงนั้นนะ
อืม ใช่
โอ้ถ้ามีเนี่ยมันค่อนข้างเร็วอ่ะน่าจะหนีไม่ทัน
ภาพน่ากลัว จริง โอ้โห อ่ะ
โอ้
ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นอุทาหรณ์เตือนแต่มิ้วดูเนื้อหาของข่าวนะมิ้วมองว่าปัญหาที่แท้จริงของเรื่องนี้คือปัญหาความยากจน
ครับ อืม อืม
มันเลยนำมาซึ่งเรื่องราวที่เตือนกันเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะอายุ58ปีทั้งคู่
ครับ ครับ
ตัวสามีเนี่ยเป็นชาวลาวแล้วก็ฐานะยากจนปรากฏว่าตัวภรรยาไปทำงานให้กับอดีตผอ.วัย80กว่าๆอดีตผอ.คนนี้บอกว่า
อืม อายุเยอะแล้วนะ
ฉันอยากมีเมีย
ครับ
มาเป็นเมียฉันไหม
เออ
ผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจบอกอ้าว เรามีผัวแล้ว
เออ
ตัวผอ.คนนี้บอกว่าไม่เป็นไรเราอยู่กัน3คนผัวเมียก็ได้มาเถอะเดี๋ยวจะให้เงินสินสอดหลักแสนนะ
ครับ
ให้ทองด้วยเอาไหม
เออ
เธอก็เลยไปคุยกับสามีด้วยความยากจนนะคะ สามีรักภรรยานะแต่ก็อาจจับมือกันไม่เป็นไรเรายอม
ฮะ
จะได้มีเงินมาใช้จ่ายกันแต่สุดท้ายพอยอมแล้วเกิดอะไรขึ้น เงินสินสอดก็ไม่ได้ค่ะ แล้วต้องเซ็นเอกสารซึ่งเธออ่านหนังสือไม่ออกเซ็นเอกสารกู้ยืมเงินกลายเป็นหนี้อดีตผอ.คนนี้ 500,000 บาท เธองงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหมือนเซ็นยอมรับหนี้ไปอย่างเงี้ยเหรอ
เธอบอกเธอไม่รู้พออดีตผอ.คนนี้ให้เซ็นอะไรเธอก็เซ็นเพราะว่าเอาตกลงกันแล้วนี่อยู่กันฉันสามีภรรยาใช่ป่ะพี่ก๊อฟกลายเป็นหนี้เฉยเลยอะ
อ๋อ ฮะ เออๆๆๆเออ ไว้ใจอะ โอ้
เรื่องนี้นะคะเราได้ข้อมูลมาจากเพจบ้านดุงอัปเดตค่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุ58สามีก็58เหมือนกันสามีเป็นชาวลาวมาขอความเป็นธรรมกับทางเพจบ้านดุงและนักข่าวค่ะเธอเล่าด้วยความคับแค้นใจว่าเมื่อกลางปี64รู้จักอดีตผอ.คนนี้อายุ82แล้วนะ
อืม
ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเธอไปทำงานรับจ้างตัดหญ้าที่บ้านของอดีตผอ.คนนี้
ครับ
แล้วเริ่มสนิทสนมกันนะคะด้วยความที่อดีตผอ.คนนี้อายุก็เยอะแล้วไงพี่ก๊อฟ
ก็80กว่าอะ
82
โทษนะยังมีความต้องการแบบนั้นอีกเหรอ
ยังบอกว่าอยากมีเมีย โอ้โห
โอ้โฮ
แต่ตอนแรกๆอ่ะก็พูดจาดี
ครับ ครับ
คารมด
คีรับ
นิสัยดี
อืม
บอกว่าชอบเธอ
เออ
ไปไปมามาบอกว่าอยากมีเมีย เดี๋ยวให้สินสอด 300,000ให้ทองคำน้ำหนัก3 บาท
อืม
มีเงินเดือนให้ทุกเดือน
อืม
ด้วยความที่ยากจน
ครับ
ต้นตอคือเธอยากจนอย่างที่มิวบอกก็ไปปรึกษากับสามี
อืม ครับ
ก็เลยอ้าวยอมเพราะว่าอดีตผอ.คนนี้บอกไม่เป็นไรเธอจะมีผัวแล้วไม่เป็นไรก็มาอยู่กัน3คนก็ได้
ครับ
สุดท้ายพอยอมตกลงกันเนี่ยค่ะก็มีการไปร่วมหลับนอนกันนะ
อืม
ไปที่โรงแรมนะคะและอยู่กัน3คนจริงๆนะคะเธอก็พาสามีเธอไปด้วย
อืม
อดีตผอ.คนนี้ก็ไปอยู่ด้วยอยู่กัน3คน
โอ้
สุดท้ายพอร่วมหลับนอนกันถามว่าเธอได้เงินได้ทองไหมเธอบอกว่าก็ได้แหละหลักร้อย
ครับ
หลักพัน
อืม
ให้ทีละร้อยให้ทีละพันอะไรแบบนี้แต่ก็สินสอดอะไรยังไม่ได้เลยนะ
อ้าวแล้วที่ตกลงกันไว้อะ
แต่ก็ไป ยังไม่ได้
อ้าว
ไปร่วมอยู่หลับนอนอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยอดีตผอ.คนนี้ถามเธอว่าอยากจะได้อะไรไหม
เออ
เธอก็บอกว่าลูกชายเธอเสียชีวิตไปยังไม่ได้ทำบุญให้ลูกชายเลย
ครับ อยากทำบุญให้ลูก
อยากทำบุญให้ลูก
เออ
อดีตผอ.คนนี้ก็ทำบุญให้แล้วให้เธอเซ็นเอกสารเธออ่านหนังสือไม่ออก
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเอกสารที่เซ็นมันคืออะไรกลายเป็นว่าอดีตผอ.คนนี้หลอกให้เธอเซ็นเอกสารค่าใช้จ่ายในการทำบุญให้กับลูกชายเธอ
อ้าว
เป็นแสนนะ
เหรอ
เธอไม่รู้เธอก็เซ็นไป
เอากลายเป็นแบบนั้นเหรอ
ไม่รู้ นอกจากนี้ ก็เธอก็ไม่ได้ถามถึงค่าสินสอดค่าอะไรไปไปมามาให้เซ็นเอกสารอีก
เออ
เธอก็เอาเป็นสามีภรรยากันแล้วไม่เป็นไรก็เซ็นไปไม่ได้อ่านเพิ่งมารู้ตัวปีนี้
ครับ
ว่าเอกสารที่เซ็นไปเป็นเอกสารกู้ยืมเงิน 500,000 บาทเจ้าหนี้คือ ก็อดีตผอ.คนนี้แหละ ลูกหนี้คือก็เธอไง
เหรอ
แล้วกว่าเธอจะรู้นะพี่ก๊อฟเธอก็งงว่าไอ้เอกสารนี้มันอะไรนะ
อืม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 
มีเอกสารส่งมาที่บ้านอ่านหนังสือไม่ออก
อืมอืม เออเออ
ไปให้ผู้นำชุมชนน่ะผู้ใหญ่ บ้านน่ะ
ครับ
ช่วยดูช่วยอ่านให้หน่อยเธอถึงรู้นะว่าถูกหลอกให้เซ็นเอกสารกู้ยืมเงินน่ะ
โอ้โห แสบจริงๆ
ดูสิ แสบมากอ่ะ
อืม
เธอยืนยันว่าไม่เคยยืมเงินแล้วเธอจะทำยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขึ้นศาล6 สิงหาคมปีนี้ แล้วเธอบอกว่าเธออาศัยวัดในอำเภอโพนพิสัยเป็นที่ซุกหัวนอนนะทำงานรับจ้างก็ได้เงินรายวันจะไปมีเงินมีทองอะไรไปหาทนายความขึ้นส่งขึ้นศาลทำยังไงดี
เออ
เธอเครียดมาก
ครับ
เธอเลยบอกไม่รู้จะทำยังไงกล้ำกลืนฝืนทนกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเอกสารที่ส่งมามันคือหมายศาลแล้วด้วยค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่หนังสือกู้ยืมเงินเฉยๆคือหมายศาล ส่งมาเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ เธอก็เลยฝากถามผู้นำชุมชน
ครับ
ฝากถามทางเพจที่เป็นเพจชื่อดังฝากถามนักข่าวว่า แบบนี้ ใครจะช่วยเธอได้บ้าง
โอ้โห
จะทำยังไงได้บ้างไหม แล้วปัญหาที่แท้จริงก็คือปัญหาความยากจนไงเธอกับสามีกล้ำกลืนฝืนทนต้องยินยอมไปอยู่กัน3คนผัวเมียเพราะว่าอยากได้เงินมาใช้จ่าย
อืม เออ โอ้โห นี่มันบาปซ้ำซ้อนนะ
จริง
คนที่ทำเนี่ยทำบาปซ้ำซ้อนนะหลอกซ้ำหลอกซาก
แล้วไปร่วมหลับนอนกับเธอด้วยนะ
เนี่ย เนี่ยฮะ แล้วมีหนึ่งอย่างนะในข้อมูลที่ผมพอจะดูข่าวนี้มานิดหน่อยอ่ะคือเธอรู้เพราะว่า
อืม
ลูกลูกของผอ
อืม
มาบอกเธอว่าเลิกยุ่งกับพ่อได้แล้ว
อ๋อ
เรื่องนี้มันถึงได้แดงออกมา
ใช่แล้วจริงๆผอ.เขาก็มีครอบครัวของเขาอะ
โอ้โห แย่มาก
แล้วอายุ80กว่าแล้วคุณยังมาหลอกคนแบบนี้อยู่อีกเหรอ
ทำได้ไงอ่ะ โอ้โห ถามจริง
อืม
คุณเคยเป็นผอจริงเหรอครับ
อืม
เหรอ
แย่เลยอะ
โอ้โห เอา
อ่ะก็ เผื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นพวกแบบจะมีทนายความเป็นทนายอาสาอย่างเงี้ยค่ะทนายขอแรงอะค่ะก็จะประจำอยู่ตามศาลในพื้นที่จังหวัดต่างๆจริงๆแล้วผู้เสียหายสามารถไปที่ศาลได้แล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีเงินจ้างทนายขอทนายอาสาหรือทนายขอแรงได้ไหมเขาจะมีให้นะคะ
ฮะ อืม อืม ครับ อืม ครับ
มีให้มีทนายความให้ก็จะว่าความให้ฟรีมาช่วยดูเรื่องของข้อกฎหมายให้
อืม
อืม
แหมมันเสียแค่ว่ามันมีการเซ็นยินยอม
ใช่ค่ะ
รับทราบเนี่ยนะ แหมอย่างนี้มันจะไปเรียกร้องค่าเสียหายได้ไหมเนี่ย
อืม
กลัวว่าสุดท้ายมันจะจบแค่ว่าอ่ะเลิกกันไป
แยกย้ายเสร็จจบยอมความกัน
อืม
เฮ้ย เหนื่อยอะยังไม่ได้ยิ้มเลยเนี่ย 2-3 ข่าวมาเนี่ยพี่ก๊อฟ
จริง อ่ะมาอีกเรื่องนึงฮะเรื่องนี้ก็ ยิ้มแบบยิ้มฝืดๆยิ้มเจือนๆกรณีของโชเฟอร์แท็กซี่ฮะที่หลอกลวงคนนะมันจะมีปุ่มอะไรพิเศษอะแล้วแต่เขาจะแอบฮะบางคนก็แอบอยู่แถวแถวคันเร่งแถวแถวเบรกแถวแถวพวงมาลัย
ยิ้มเจือนๆ
คันนี้ฮะแอบไว้ที่แถวแถวไฟเลี้ยว แต่แหมแจ็คพอตไงฮะไอคนที่เขาไปหลอกเอาเงินเนี่ยฮะเขาเป็นตำรวจฮะ เขาก็เลยรู้ทัน เขาว่ามาเล่าฮะเขาบอกคือเขาอะเดินทางอะเอาง่ายๆเวลาจะมาขึ้นลงอะที่เนี่ย บ่อย
ค่ะ
มันก็จะมีเส้นทางประจำคุณผู้ชมนึกออกไหมเวลาคุณผู้ชมจะเดินทางอะแถวบ้านอะสมมติว่าเราจากบ้านเราแล้วก็ไปร้านประจำของเราอะมันจะมีค่าแท็กซี่ที่เราจำได้แหละสมมุติว่ามัน108 บาทมันก็จะบวกลบอยู่แถวๆนี้แหละ
แล้วก็จะรู้ราคาว่าประมาณไหน
เนาะมันเต็มที่อะ108มันกลายเป็น120อะไรก็ว่ากันไป
ใช่
แต่ว่าหนุ่มตำรวจคนนี้ฮะเขาบอกว่าเอ๊ะวันนี้แปลกๆแฮะปกติเนี่ยถ้าหากว่าเดินทางเนี่ยเวลาลงจากที่หมอชิดแล้วจะไปคอนโดของแฟนเนี่ยมันก็จะมาประมาณเดี๋ยวผมดูให้ก่อนนะประมาณ120 บาท แต่เขาบอกว่าวันนี้ฮะมันแปลกครับมันแปลกตรงที่ว่าขึ้นแท็กซี่วันอาทิตย์ แล้วเพิ่งมาได้ครึ่งทางทำไมค่าแท็กซี่มันขึ้นมาแล้ว130 บาท
โอ้
เขาก็เลยสังเกตดูฮะว่าเอ๊ะระหว่างทางเนี่ยคุณลุงโชเฟอร์ เหมือนแบบอัธยาศัยดีมากเลยชวนคุยอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ระหว่างพูดคุยกันเฮ้ยมีการแบบเปิดเสียงวิทยุด้วยนะ
ให้มันดัง
แต่พี่เขาเป็นตำรวจไงคุณเขาช่างสังเกตไงเขาสังเกตว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เวลาที่แบบว่าไอ้มิเตอร์มันขึ้นมาทีละ2 บาท2 บาทอ่ะมันมีเสียงดังป๊อกแป๊ก
ป๊อกแป๊กละ2 บาท ป๊อกแป๊กละ2 บาท
มันแปลกฮะเลยเริ่มสังเกตเอ๊ะที่มือคนขับฮะไอ้ด้านตรงที่มันอยู่ตรงไฟเลี้ยวเอ๊ะมันขยับว่ะ ขยับฮะถามโชเฟอร์เลย โทษนะลุง โกงว่ะ
อืม
ลุงบอกคิดมาก คิดมากไม่ใช่ไม่ได้โกงไม่เคยโกงอันนี้ปกติเลยรถมันคันใหญ่ ลุงบอกงี้นะรถมันคันใหญ่มันเลยกินน้ำมันมากไปหน่อย
อื
พี่ก็บอกเหรอ
ม
แต่เคยขึ้นมันไม่ใช่แบบนี้นะ พยายามฮะซักไซไปซักไซมาฮะ ลุงยอมรับครับ ลุงโกงจริงๆ
เอา
ไอ้ที่ดังป๊อกแป๊กนั่นแหละสะกิดทีนึงก็2 บาท2 บาท
โอ้
2 บาทพี่บอกลุงทำงี้มานานยังไงไม่ทำแบบเนี้ยไม่ดีเลยนะลุงบอกโทษทีโทษทีไอ้หนุ่มเอ้ย จะเอาเงินไปทำบุญกับหมาแมว
เอา
แม่
มาโกงคนอื่น
เหมือนเตรียมคำตอบมานะ
เพื่อเอาเงินไปทำบุญ
พี่ก็บอกไม่ได้ลุงอย่างนี้มันผิดมันบาปขนาดผมเป็นตำรวจพี่ยังทำขนาดนี้เลยถ้าคนทั่วไปอ่ะทำยังไงอ่ะทีมงานมีคลิปหน่อยไหม อ้าวเปิดมาโชว์ฮะ
ลุงไม่ต้องเอาค่าโดยสารหนูก็ได้
โอ้ไม่ได้ครับลุง
ไม่
ลุง
ไม่หาเข้าใจ
อุตส่าห์กดปุ่มนั่นโกงผมลุงต้องเอาค่าโดยสารลุงแต่ผมมาเอาความลุงแน่
รู้ไม่พูดถึงเข้าใจอยู่ไง
เท่าแก่ลุงจะไม่รู้ได้ยังไงไอ้อุปกรณ์นี้มันต้องเดินวงจรทั้งรถลุง
ไม่รู้ไม่ รู้เรื่องหรอกเพราะลุงเพิ่งมาขับรถกับเขาเนี่ย
ลุงรีบกลับไปลุงอย่าตุกติก ขับไปลุงพักอย่าตุกติกลุงทำแบบนี้มันกี่คนลุง เอาความจริงแมนๆลุง
อ่า มันเพิ่งเริ่มไม่เท่าไหร่เอง
มันไม่ใช่ลุงชำนาญอะไรเลย
เออ ไม่พูดถึงไม่
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ป๊อกปั๊บตังขึ้นป๊อกปั๊บตังขึ้น ลุงอย่าถ่วงเวลาลุงรีบรีบขับรีบขับ
ลุงตัดทิ้งไปเลยได้ลูก
ไม่นี่เราพักอยู่นี่ลุง
รู้เข้าใจอยู่
อีก 100 เมตร
เออ
ลุงจะไปดีๆลุงใช้ผมโทร สายตรวจมาตรงนี้ ลุงอาจจะเจอหมูมาเยอะลุงแต่วันนี้ลุงจนตึกแล้ว
นี่นะคุณผู้ชมเป็นไงฮะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อืม
นะฮะสุดท้ายครับคุณพี่คนนี้ชื่อว่า10ตำรวจตรีภูเบศรรัตนพงศ์
ค่ะ
แกก็เล่าว่าแทนที่จะเดินทางไปหาแฟนที่คอนโดฮะบอกลุงเลี้ยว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 ไปไหนสน.ครับ จบที่สน.
ค่ะ
ห้วยขวางทุกอย่างจบที่พี่คนนี้ครับ
โอ้ยแล้วถ้าโดนแฟนว่าเนี่ยลุงต้องรับผิดชอบด้วยนะ
จบฮะ ใช่อะสิไปหาแฟนช้า
พี่ตำรวจจะไปหาแฟนนะ
ดูดิทำได้ยังไงอ่ะลุงเอ้ยอ้าวนะฮะเดี๋ยวก็จะมีการตรวจสอบรายละเอียดทีหนึ่งนะฮะว่าทำมานานหรือยังทำกับใครมาบ้างใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะคุณผู้ชมแล้วคุ้นๆน่ะ
อืม
ไปที่สน.ห้วยขวางไปบอกเขาเดี๋ยวเขาจะแจ้งความเพิ่มเติมให้นะฮะตอนนี้ก็มีการยึดรถแท็กซี่ไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืมแหมก็ไม่ค่อยอยากให้มีข่าวเกี่ยวกับแท็กซี่มิเตอร์ในลักษณะแบบนี้เลยนะเพราะว่าเสียงบ่นจากพี่ๆแท็กซี่มิเตอร์ว่าลูกค้าน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะไงไม่มีรายได้ลูกค้าน้อยจังเรียกผ่านแอปกันหมดเลยอย่างเงี้ย
จริง ครับ ฮะคือพวกพี่ต้องช่วยกัน
ใช่
ช่วยไปเคลียร์พวกโชเฟอร์ปอกแป๊กฮะ นะไปช่วยกันเคลี่ยร์โชเฟอร์ปอกแป๊กให้หมดไป
ใช อื
นะครับคนจะได้กลับไปใช้บริการกันเยอะๆ
ม ใช่พี่ก๊อฟเคยไหมเคยนั่งแท็กซี่มิเตอร์แล้วเจออะไรแปลกๆไหม
ไม่มีแต่ชวนคุยนี่แหละแต่เราเข้าใจแหละเขานั่งนานๆเขาเหงาอะ
มิว มิวเคยคือนั่งแท็กซี่ใช่ไหมแล้วพี่โชเฟอร์เขาก็เปิดเพลงพี่อ้อมสุนิสาใช่ไหมแล้วเราก็ชอบเหมือนกันแล้วเราก็เลยถามพี่เขาพี่ชอบอ้อมเหรอคะ
ฮะ ครับ
โดนด่าเลยผมไม่ได้อ้อมสักหน่อยก็ขับทางที่คุณบอกนี่ไงมาว่าผมอ้อมได้ยังไง
นี่คุณเมล
จริง จริง
จริงวะเนี่ยนี่เรื่องจริงเหรอไม่ใช่มุกนะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่มิวเชิญยิ้มนะ จริงเปล่า
เปล่าแค่จะถามว่าพี่ชอบอ้อมสุนิสาเหรอคะชอบเหมือนกัน
เป็นเรื่องเลยเหรอ
หันมาด่านึกว่าบอกเขาขับอ้อม
ขึ้นเลยเหรอ แหมพี่ก็ขึ้นง่ายเหมือนเคยทำ
มาดูเรื่องราวดีๆตรงนี้กันนิดนึงค่ะ
ครับ
การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันนะคะ ที่ทำให้พวกเราใช้ชีวิตง่ายขึ้น ประหยัดขึ้น สินค้าอุปโภคบริโภคที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า อาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้า ยารักษาโรค หรือแม้แต่รถที่เรานั่ง ล้วนแล้วแต่ผ่านระบบการขนส่งทั้งสิ้นนะคะ และรูปแบบการขนส่งที่ประหยัดขนส่งได้ในปริมาณมากๆ ช่วยลดต้นทุนสินค้าได้ดีที่สุดก็คือการขนส่งทางน้ำนั่นเองค่ะ
ที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างประเทศและก็ภายในประเทศเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าและบูรณาการนะฮะการขนส่งทางบกทางรางและทางอากาศแบบไร้รอยต่อนะครับเพื่อให้สินค้าถึงมือผู้บริโภคได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะฮะช่วยลดต้นทุนของสินค้านะครับพวกเราก็จะได้ใช้สินค้าในชีวิตประจำวันที่ราคาถูกประหยัดมีคุณภาพและมีเงินเหลือมากขึ้นนะฮะการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับจึงเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นเองนะครับ
ทุกครั้งที่ตื่นนอน ทุกครั้งที่ช็อปออนไลน์ ทุกครั้งที่ใช้ชีวิต การท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน การท่าเรือแห่งประเทศไทย